งานบ้านโมเดิร์นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ ผมบอมบ้านน็อคดาวน์ครับผมนี่วันนี้เดี๋ยวผมผมพามาชมบ้านไม้สไตล์โมเดิร์นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเป็นงานที่ลูกค้ามาออเดอร์ไว้นะครับ ก็อีก สองสาม วันก็น่าจะได้ส่งลูกค้า แต่ว่าก่อนที่จะส่งนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียดของบ้านเผื่อมีใครอยากได้บ้านสไตล์นี้ทรงนี้นะครับ ไปดูกันว่ารายละเอียดบ้านหลังนี้มีอะไรกันนะครับเดินตามมาดูนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ หก เมตรนะครับลึกลงไป หก เมตร ห้าสิบ เลยนะครับ เป็นงานบ้านไม้สไตล์โมเดิร์นสองห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำงานหลังนี้ระบบไฟระบบสุขภัณฑ์อะไรเราใส่ให้ครบหมดเรียบร้อยนะครับนี่งานก็ตอนนี้ก็ถือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเหลือไปติดตั้งแล้วก็ไปเก็บรายละเอียดนะครับ ซึ่งงานจะเป็นภายนอกจะเป็นงานไม้จริงเลยโครงสร้างเป็นไม้จริงทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งรวมเลยนะครับนี่โซนนี้จะเป็นโซนฝั่งห้องนอนนะครับ ห้องนอนนี่งานจะเป็นทรงออกสไตล์โมเดิร์นโมเดิร์นหน่อยนะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งที่ขายดีที่สุดของทางร้านตอนนี้เลยนะครับคิวจองก็ถือว่ายาวเลยทีเดียว หลายๆ คนชอบเลยนะสไตล์นี้ทรงนี้นะครับ นี่มาดูกันซิว่าทำไมมันขายดีนะทำไมลูกค้ามาจองเยอะมาดูซิว่าหลังนี้มันจะมีอะไรน่าสนใจนะนี่ฝั่งนี้จะเป็นโซนด้านหลังนะครับโซนด้านหลังจะมีห้องน้ำด้วยโซนฝั่งนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นระเบียงด้านหลังบ้านนะครับนี่มีม้านั่งอะไรหลังบ้าน ที่เราเห็นแบบต่ำๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปยกสูงนะครับ เราไปยกสูงเราก็เลยทำขามันต่ำไว้เนาะเดี๋ยวเราไปต่อยกเสาสูงลูกค้าอยากได้แบบยกสูง นี่โซนหลังบ้านก็จะมีระเบียง ข้อจุดเด่นของบ้านหลังนี้เลยนะ มีระเบียงมีพื้นที่ม้านั่งรอบบ้านเลยนะครับ ตรงไหนก็มีพื้นที่นั่งพักผ่อนเหมาะเลยสำหรับเอาไปเป็นบ้านสวนบ้านพักนะครับ สไตล์นี้ทรงนี้ผมว่าเหมาะเลยทีเดียวนะครับนี่ ไปเดี๋ยวเดินชมรอบๆบ้านแล้วก็ขึ้นไปดูบนตัวบ้านว่าภายในมีอะไรกันบ้างนะครับนี่โซนฝั่งนี้จะเป็นโซนส่วนโซนหน้าบ้านนะครับ หลังนี้เราจะเอาไปยกสูงนะครับนี่ตอนนี้เราถอดบันไดออกนะเดี๋ยวบันไดเราไปติดตั้งอีกทีหน้างาน แล้วก็หลังนี้ลูกค้าก็ต่อเติมเพิ่มในส่วนของหลังคาคุมนะครับโซนบันไดนะบันไดเราจะมีหลังคาคุมเราก็เลยเตรียมโครงสร้างเดี๋ยวเราจะเอาไปประกอบไปสร้างอีกทีที่หน้างานนะที่เห็นแบบนี้ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวเราเอาไปทำที่หน้างาน ตัวนี้จะยกสูงนะครับ เดี๋ยวจะมีบันไดขึ้นนะครับนี่ขึ้นมาบนตัวบ้านก่อนเลย โอ้ดูรายละเอียด เสาอะไรเราก็ตกแต่งลวดลายหุ้มเป็นไม้จริงทั้งหมดเลยนะครับ รอบนอกรอบชายคางานไม้จริงสวยๆเลยตกแต่งสวยงามเลยผมชอบมากเลยสวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวตากล้องเดินตามขึ้นมาบนบ้านก่อน ขึ้นมาบนบ้านนะครับจะมีในส่วนของระเบียงหน้าบ้านมีม้านั่งกว้างๆเยอะๆเลย พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยระเบียงอยู่สองเมตรเลยนะครับ พื้นที่กว้างๆสองเมตรเลยอันนี้ก็เพิ่งติดตั้งระบบไฟไปเสร็จเพิ่งลองไฟก็พร้อมใช้งานใช้งานได้สวยงามเลยนะ นี่ในส่วนของระเบียงมีม้านั่งด้วยนะ มีม้านั่งรอบเป็นรูปตัว L ฝั่งนี้ นี่อู้สวยงาม ตรงนี้เป็นม้านั่งก็ได้นะนี่ เป็นม้านั่งนั่งเล่นก็ได้ หรือว่าเราอยากให้มันเป็นแบบเคาน์เตอร์บาร์นั่งหย่อนขาชิวๆนะเอาไปยกสูง นี่เอาไปหย่อนขานั่งเล่นยามเช้าชิวๆอันนี้เป็นลูกกรงที่ลูกค้าสั่งทำเพิ่มนะครับ เอาไว้แบบกันแสงกรองแสงได้ตรงนี้ก็ใครอยากได้ก็สามารถสอบถามสั่งเพิ่มเติมได้นี่ มีม้านั่งเป็นเคาน์เตอร์บาร์ ชิวๆหน้าบ้านฝั่งนี้ก็นั่งชิวๆได้นะเอาไปยกสูงสองเมตรสามเมตรสองเมตรห้าสิบเนี่ยวิวจะกำลังดีเลยนะลมพัดผ่านเย็นสบายนั่งหน้าบ้านได้นะครับ นี่ หน้าต่างก็ช่างก็เพิ่งมาใส่เสร็จเมื่อวานเลยหน้าต่างก็เสร็จไปเรียบร้อย อันนี้จะพาไปดูในตัวห้องห้องนอนที่หนึ่ง นี่ประตูเราใส่ให้เป็นประตูบานพับแบบนี้นี่ ห้องนอนที่หนึ่งเข้ามาชมภายในนะครับห้องนอนขนาดสามคูณสามเมตรทั้งสองห้องเลยนะครับขนาดสามคูณสามเมตรภายในก็ติดระบบไฟ ปลั๊กไฟอะไรครบเรียบร้อยสายแอร์เราหย่อนไว้ให้นะครับ ฝั่งนี้ก็มีหน้าต่างระบายอากาศระบายแสงได้นะครับนี่ ลมพัดเย็นสบายเลยงานภายในนะครับโครงสร้างพื้นจะเป็นพื้นงานไม้จริงนะครับงานไม้จริงอันนี้เดี๋ยวเหลือลงเคลือบเงาเนี่ยยังต้องเงากว่านี้อีกนะครับ เนี่ยพื้นเป็นพื้นไม้จริงตัดกับพวกยิปซัมเป็นสีขาวแบบนี้ภายในห้องนะครับสีขาวตัดกับสีไม้ก็จะดูแบบโทนสว่างสว่างหน่อยนะ เปิดออกมาด้านหลังนะนี่บานเลื่อนออกมาด้านหลัง ด้านหลังมีอะไรมาดูนี่ฝั่งนี้ด้านหลังเราก็จะสามารถเปิดออกมาเป็นทางเชื่อมมาเข้าห้องน้ำได้นะครับนี่ ห้องน้ำเราก็ปูกระเบื้องใส่สุขภัณฑ์ระบบน้ำอะไรให้ครบหมดเรียบร้อยนะครับนี่ สวยงามก็มีมาเชื่อมมา โซนหลังบ้านก็จะมีห้องน้ำมีระเบียงมานั่งด้านหลังนะครับ อยากนั่งชิวๆหลังบ้านก็ทำได้เหมือนกันนะไปไปดูอีกหลังห้องนึงกันว่าห้องที่สองเป็นยังไงถัดออกมาฝั่งนี้นะครับจะเป็นห้องนอนที่สองนะครับนี่ห้องนอนที่สอง เปิดประตูเข้าไป เท่ากันเท่ากันเลยสามคูณสามเมตรนะครับโครงสร้างพื้นเป็น ในส่วนงานพื้นเป็นพื้นไม้จริงแล้วก็ตัดกับยิปซัมเหมือนกันนะครับระบบไฟก็ติดให้ฝั่งนี้จะเป็นหน้าต่างเปิดรับลมรับแสงระบายอากาศได้สายแอร์เราหย่อนไว้ให้ลูกค้าอยากได้แบบติดตั้งแอร์ตรงไหน บอกช่างเราได้เลยว่าอยากเอาไว้จุดไหนนะครับเบรกเกอร์ไฟกล่องไฟระบบ safety ไฟฟ้าเราติดตั้งให้ครบเรียบร้อยนะครับนี่หลอดไฟก็ใช้งานได้ ไป เปิดประตูมาจากหลังนี่จะเป็นหลังห้องนอนนะเปิดออกมาฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมนะครับนี่ออกมา ก็จะเป็นระเบียงด้านหลังมีม้านั่งนั่งเล่นชิวๆได้นะหลังบ้านแล้วก็เชื่อมมาหายังห้องน้ำของเราฝั่งนี้นะนี่ก็จะเชื่อมมาทางห้องน้ำห้องนอนที่สองก็สามารถมาเข้าห้องน้ำฝั่งนี้ได้เหมือนกันนะครับหลังบ้านนี่ ห้องนี้ห้องน้ำนี่ก็ใช้ร่วมกันได้นะเหมาะเลย พื้นที่ใช้สอยสัดส่วนทุกอย่างลงตัวนะครับ เอ๊เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับรายละเอียดบ้านหลังนี้นะครับก็ถือว่างาน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือไปติดตั้งไปยกสูงนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดให้กับลูกค้ายังไงถ้าใครอยากดูตอนติดตั้งเสร็จหรือว่าอยากเห็นบ้านลักษณะนี้แบบเอาไปยกสูงไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะครับหรือว่าถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้สไตล์แบบนี้นะครับก็ยังสามารถสั่งจองสั่งสร้างได้อยู่นะครับถ้าใครสนใจนะครับบ้านหลังนี้ทางร้านเราขายในราคา สามแสนสามหมื่น บาทนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ by PSD ได้เลยนะครับหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า ได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ